สวัสดีครับ วันนี้บรรยากาศยามเย็นหลังเลิกงานแกะสลักที่วัดยุ้งทะลาย รู้สึกจะมีบรรยากาศเป็นพิเศษสักหน่อย จากเสียงดนตรีท่านคงจะทราบว่าเป็นงานอะไรนะครับ เมื่อเรามาอยู่ทางด้านทิศตะวันออกของวัด ยิ่งจะทำให้บรรยากาศกับเสียงเพลงที่เราได้ยินอยู่ในขณะนี้ มันผสมกลมกลืนกันได้ดีเป็นอย่างมากเลยทีเดียว นี่คือศาลเจ้าแม่ที่ยุ้งทะลายนะครับ ครั้งหนึ่งเมื่อหลายปีมาแล้ว ผมเคยพาลูกน้องมาแกะสลักที่วัดยุ้งทะลาย แล้วก็มานอนพักกันที่ศาลาตรงนี้แหละครับ แต่เมื่อก่อนเป็นศาลาเตี้ย ยังไม่ได้ยกขึ้นนะครับ ปรากฏว่าลูกน้องนอนกันไม่ได้เลยครับ นอนกันไม่หลับ เพราะว่าตอนกลางคืนจะได้ยินเสียงเหมือนคนสวดมนต์ดังอยู่บริเวณนี้ บริเวณต้นตาลนี่นะครับ ก็พากันนอนไม่หลับ ก็ได้ยินเสียงสวดมนต์ดังเจื้อยแจ้วอยู่ตลอดเวลา ก็สงสัยว่ามันเป็นเสียงใครกันแน่ ก็เลยพากันอยู่บนศาลานั่นแหละ พยายามจะมองมา ก็ปรากฏว่าจากแสงท้องฟ้าแล้วก็ดวงดาวที่สะท้อนลงมาเนี่ย ก็ปรากฏว่าเห็นคนนุ่งขาวห่มขาว ลักษณะแบบนี้แหละครับ ไปเดินธุดงค์ ไปเดินจงกรมอยู่บริเวณนี้ เดินกลับไปกลับมา แล้วก็สวดมนต์ด้วยตลอดทั้งคืน ก็เลยไม่กล้านอน ขอกลับไปนอนที่บ้าน เพราะกลัว กลัวเจ้าแม่ที่นุ่งขาวห่มขาว ที่เดินจงกรมอยู่ นั่นครั้งแรกที่ช่างแกะสลักของเราได้เจอกับสถานการณ์อันสั่นสยองที่วัดยุ้งทะลายแห่งนี้ แล้วก็บรรยากาศวันนี้ที่เข้ามาทำงานแกะสลักในครั้งนี้ก็ทำให้นึกถึงสถานการณ์บรรยากาศในช่วงนั้น ก็เลยยังไม่กลับ แล้วก็มีเหตุการณ์อีกครั้งหนึ่งที่เกิดขึ้นในช่วงนั้น กำลังนั่งแกะสลัก ก็มีผู้สูงอายุคนหนึ่ง อายุก็เยอะนะ เกือบ 90 กว่าปี แต่ก็ยังแข็งแรงเดินได้ หูดีตาดีนะครับ ก็มานั่งคุยกับช่างอยู่ตรงใต้ถุนศาลานี่แหละ แล้วก็เล่าเรื่องราวต่างๆ ตำนานยุ้งทลายให้ผมฟังอย่างละเอียดเลยว่างั้นเถอะ พอเสร็จแล้วแกก็จะเดินกลับบ้าน ตอนนั้นผมก็ไม่ได้สนใจว่าแกจะเดินไปทางไหนนะ ก็นึกว่าแกมาเองได้ก็คงจะกลับได้ ปรากฏว่าพอตกเย็น ลูกหลานก็มาตามหาว่าพ่อเฒ่ายังไม่ได้กลับบ้านเลย เขาบอกว่าออกมาที่วัด ยังไม่กลับบ้าน ผมก็ตกใจ เขาก็กลับไปนานแล้ว ตั้งแต่เขาออกมาช่วงบ่ายๆ แล้วก็พอแดดร่มๆหน่อยเขากลับบ้านไปแล้ว ในญาติก็กลับมาตาม ก็พากันสงสัยว่าน่าจะหลงทาง ก็เลยพากันเดินตามหามาทางนี้ครับ ทางหลังเจ้าแม่เนี่ย เดินมาทางนี้ ก็ปรากฏว่ามาเจอร่างของแกเป็นลม นอนเป็นลมอยู่ตรงนี้ ก็พากันหามไปปฐมพยาบาลที่ใต้ถุนศาลา ก็อยู่นานหลายสิบนาทีเหมือนกันแหละ และแกก็ฟื้นขึ้นมาเป็นปกตินะ พูดคุยได้ตามปกติเลย เสร็จแล้วก็กลับบ้าน นั่นแหละครับ อีกไม่นานพ่อเฒ่าก็มาเสียชีวิต ก็ทำให้ผมกลับมาทำงานที่วัดยุ้งทลายในคราวนี้ นึกถึงเรื่องราวและก็ตำนานเก่าๆ ที่พ่อเฒ่าได้เล่าให้ฟังในตอนนั้น แล้วก็มาคราวนี้ผมคิดว่าสักวันหนึ่งจะนำเรื่องราวของพ่อเฒ่ามาเล่าให้ผู้ที่สนใจตำนานท้องถิ่นได้ฟังในโอกาสต่อไป โปรดติดตามฟังกันนะครับ